ช่วงนี้กุ๊กกิ๊กกำลัง plan เตรียมจะมี baby แล้วค่ะ ก็เลยอยากมองหาคอนโดใจกลางเมืองเพื่อที่อีกหน่อยเนี่ยจะได้เข้าเมืองสะดวกสะดวกไม่ต้องนั่งรถนาน และแน่นอนน้องโทบี้ก็ต้องมาด้วยนะคะ ซึ่ง condition ที่ตั้งไว้ก็คือหาไม่ง่ายเลยค่ะ เพราะต้องเลี้ยงน้องหมาตัวใหญ่ได้แล้วก็ต้องมีพื้นที่ขนาดใหญ่ด้วยค่ะ หนึ่ง option ที่กุ๊กกิ๊กรู้สึกว่าน่าสนใจคือคอนโดมือสอง renovate ใหม่ค่ะ เพราะโครงการเก่าเนี่ยเราจะได้พื้นที่ใช้สอยที่เยอะขึ้นมากๆ วันนี้กุ๊กกิ๊กกับโทบี้เลยนัดมาดู The Jasper เอกมัยค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะเป็นของ Homerun Proptech บริษัทในเครือ เอ พี ห้องนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆ เพราะว่าเป็นคอนโดรีโนเวทใหม่สไตล์โมเดิร์น สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ แล้วก็ที่ว้าวมากๆเลยนะคะ ก็คือห้องนี้เนี่ยเขาให้เลี้ยงน้องหมาตัวใหญ่ได้ถึง สอง ตัวด้วยกัน แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยสามารถหนักได้ถึง สามสิบ กิโลกรัมเลยค่ะ อีกอย่างห้องนี้เนี่ยก็คือขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็อยู่ใจกลางเอกมัยเลย ยังไงเดี๋ยวมาดูพร้อมกุ๊กกิ๊กกับโทบี้ด้วยกันเลยนะคะ ห้องนี้นะคะคือสวยตั้งแต่หน้าประตูเลยค่ะ เปิดเข้ามานะคะ เราก็จะเจอ built-in เป็นชั้นวางของน่ารักน่ารักค่ะ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นว่าเขาทำเป็นช่องสำหรับวางชามอาหารสัตว์เลี้ยงไว้ให้ด้านล่างด้วยค่ะ คือเอาใจคนรักสุนัขแบบเราสุดๆไปเลย ห้องนั่งเล่นที่นี่นะคะ เขาใช้โซฟาที่เป็น pet friendly ด้วยค่ะ วัสดุผ้าตัวนี้คือกันรอยเล็บรอยข่วนได้ดีสุดๆ คือโทบี้ชอบมากนั่งไม่ยอมลงเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ บริเวณชั้นวางทีวีเขายังใช้เป็น top หินอ่อนแท้ค่ะ คือสวยมากจริงๆ ในโซนของครัวนะคะ เขาก็รีโนเวทใหม่เป็นครัวแบบฝรั่งค่ะ มี island ให้นะคะ เราก็ทำ built-in ให้ใหม่หมดเลย พร้อม top หินอ่อนแท้ ทนทานทำความสะอาดง่ายค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เก้าอี้ที่ใช้เนี่ยก็เป็นเก้าอี้ไม้แท้ด้วยนะคะ ดีไซน์โมเดิร์นน่ารักสุดๆเลย ห้องนอนนะคะ ที่นี่เขาจะมีอยู่ สาม ห้องค่ะ ซึ่งแต่ละห้องเนี่ยกว้างมากๆ แล้วก็สามารถทำ walk-in closet เพิ่มได้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือทุกห้องเนี่ยถูกปูพื้นด้วยไม้ เอส พี ซี ค่ะ ซึ่งทนราทนปลวก แล้วก็เป็นมิตรต่ออุ้งเท้าสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ อย่างห้องนี้นะคะ คือห้องนอน สาม ค่ะ ซึ่งเขาก็ตกแต่งให้ดูนะคะ ว่าเราสามารถจะทำเป็นห้องสัตว์เลี้ยง หรือว่าห้องทำงานได้ตามใจเลยค่ะ ห้องน้ำที่นี่ทุกห้องถูกรีโนเวทใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ พร้อมตรวจสอบระบบไฟฟ้าและระบบน้ำให้หมดแล้ว นอกจากนั้นนะคะ ห้องน้ำใน Master Bedroom เนี่ยเขาปรับพื้นใหม่ให้เหมาะกับการก้าวเดินของสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีอ่างอาบน้ำพร้อมวิวมาด้วยนะคะ ซึ่งโซนนี้เขามีทำฝักบัวสำหรับสัตว์เลี้ยงไว้ให้ด้วยค่ะ ก็คือสะดวกมากๆเลย ในส่วนของห้องน้ำห้องอื่นๆนะคะ ก็คือสวยแล้วก็กว้างขวางทุกๆห้องเลยค่ะ โดยรวมแล้ว The Jasper เอกมัยคือถูกใจกุ๊กกิ๊กมากๆค่ะ เพราะว่าห้องเนี่ยมีขนาดใหญ่ location ดี แล้วที่สำคัญคือหมาใหญ่อย่างโทบี้เนี่ยอยู่ได้อย่างไม่อึดอัด นอกจากนั้นนะคะยังออกแบบมาสวยแล้วคือทุกอย่างเนี่ยใหม่มาก เพราะเขารีโนเวทใหม่หมดเลยค่ะ ส่วนโทบี้เนี่ยไม่ต้องถามเลยนะคะ คือเขาชอบมากไม่ยอมกลับบ้านเลยค่ะ